สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคน โอ้ย วันนี้ผักสลัดเป็นตาแซ่บพี่น้อง
บ่แก่บ่อ่ะ
มันเป็นผักสลัดแนวนี้ เขาเอิ้นสลัดอีหยัง มันคนละสลัดได้กับขาวๆนะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็แสดงเมนู พอเฮาได้ปลาสองตัวสามตัว ขายไปตัวหนึ่งก็เหลือไว้กินสองตัวจ้าพี่น้อง ตัวนี้ก็คือ อันนี้ก็คือสิเฮ็ดจ้ำปลา บ่าวปีซ่าเพิ่นสิกินจ้ำปลา แล้วก็พอลล่าก็สิเฮ็ดพันข้าวปุ้นปลาเผาจ้า เราจะกินพันข้าวปุ้น อาจจะวันนี้นางอยากกินนะจ๊ะ อยากกินหลายมื้อเลย นางจ่มอยากกินหลายมื้อแล้วจ้า มันก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย ปลากับปลาหามาจากธรรมชาติ ปลาแม่น้ำของนี่แหละจ้า พี่น้องรวมด้วยช่วยกันจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
ครับ อันนี้ก็กำลังขัดผัก
ปลาลุง
สาวออมก็กำลังสิเผาปลานี่พี่น้อง ปลาสีเหลืองๆแถวได้บางเว้นนี่แหละนี่ งามขนาดนี้พี่น้อง
ปลา
ปลาปากสะบัดเหลืองงามเลยเบิ่งนี่พี่น้อง
ปลาปากไง
เป็นตาแซ่บแท้ เหลืองอาลาดอยู่นะจ้า สิเผาปลากินกับพันข้าวปุ้นแซ่บๆพี่น้อง กวนมันมามีเมื่อยก็อยากกินแนวแซ่บแหละพี่น้องเอ้ย ก็เมื่อยเฮ็ดคือเก่าค่ะ เมื่อยเฮ็ด เฮ็ดไปนำจ่มไปนำค่ะ เมื่อยค่ะ แต่ก็อยากกินค่ะ ก็ต้องกินนะคะ <laughs> นางก็จะไปเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ พี่น้อง ทางนั้นก็เริ่มเผาปลาแล้วจ้า ส่วนทางนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ ใส่ถั่วลิตัดลงไปค่ะ ใส่ถั่วลิสงเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ลืมเปิดไฟบ่จักนั่นกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง นางก็ใส่ถั่วตัดลงไปแล้วพี่น้อง
ให้มันไปปิดเนี่ยนะคะ
ใส่ถั่วตัดลงไปจ้า พี่น้องจ๋า ใส่พริกลงไปพี่น้อง เอาเผ็ดๆไปเลยนะคะ เผ็ดจัด อร่อยจัดนะคะ น้ำจิ้มพันข้าวปุ้นสูตรเจ๊พอลล่านะคะ
สิเผ็ดไงได้ปะ
อุ้ย เฮ็ดกลมันเมื่อยแล้วก็เพี้ยนแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเคี่ยวน้ำตาลก่อน มันนี่ตาย เปลี่ยนไปเลยในสมอง มันยังในแท้จะได้ใส่น้ำตาลนำหลังนะคะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลนำหลังนะคะ นางลืมนะคะ นางลืมใส่น้ำตาลนะคะ สิแซ่บอยู่บ่เนาะ น้ำจิ้มพวกขาพี่น้องเอ้ย
ใส่ใบมอนนะบ่เนี่ย
เออ
ผู้ใหญ่ตาโหลดแล้วแห้งบ่หุ่งแล้วมันลงคอเห็นอะไร
พี่น้อง
เป็นยังไงไปเมาไปมอน
อันนี้ก็คือปลาเผาสีเหลืองออร่านะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ จะมีกับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาลงไป ใส่มะนาวลงไปจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลา น้ำปลามะนาวลงไปแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่ก็สิเคี่ยวไปก่อนจ้า นางว่าสิใส่ไข่ลงไปเพื่อความเข้มข้น นี่กับปลาเผา พากันเว้าพื้นไอ้ผีเสื้อพื้นแมงกะเบืออะไร เลขออกเลขแมงกะเบือรอบ 4 โมงพี่น้องเอ้ย สิได้บ่ได้ซื้อออกก่อนหมู่ก่อนพวกนะคะ แมงกะเบือนะคะ 19 นะคะ ไหนอยากกินเนี่ย
ว่าให้ซื้ออยู่ว่าบ่ซื้อ
อยากกินปลา อยากกินปลา
ชื่อเนี่ยชื่อเละ
เลขไทยออกยังล่ะตา
อ่ะน้องแอมมาแหละซื้อกินหนุ่มเด้อ
ออกซ่า เลขยังเลขสร้างแบบนี้สู
สร้างหมดปีแล้วจ้ะ
เลขยังเลขสร้างนะเลขไทยออกสร้างนะพี่น้องบาวต้าบอก
เฮ้ยเอาหวนมา เฮ้ย เอาหวนมา
เลขยังเนาะแบบนี้เลขสร้างสูตรนางนะจ๊ะใส่ไข่ลงไปค่ะแล้วแต่มันสิเกิดขึ้นนะคะมุนอิปุ้ยนะคะแล้วแต่สิเป็นไปนะคะใส่ไข่นะคะ น้ำจิ้มสูตรเจ๊พอลล่านะจ๊ะไม่แซ่บก็ไม่ใช่ละคะใส่ไข่ด้วยค่ะเพื่อความเข้มข้นนะคะสูตรใหม่ค่ะ ปกตินางบ่เคยใส่แต่เป็นมื้อนี้นางสิใส่ค่ะ นางเมื่อยกลมันนางเลยเป็นบาปเป็นบอหิดสูตรผิดสูตรถึงนะคะ แต่การรสชาตินี่แซ่บพี่น้องแซ่บหมดจอนะคะ
ขวดอ้อ
ปลาก็ปลาอร่อยนะจ๊ะพี่น้อง
ห้องเราเอาเก็บปากเลย
ปลาก็ปลาอร่อยนะจ๊ะ ปลาปากนะคะกำลังเผาอยู่จ้ามากินน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปดู
พี่น้องน้ำจิ้มใส่ผักลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำจิ้มพันข้าวปุ้นนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะแซ่บแท้แน่นอนจ้ะ แซ่บตั้งแต่นรกยันสวรรค์พอละค่ะ กดมันมาไม่เมื่อยสิกินคำใหญ่ๆล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะน้ำจิ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ครับปลาเผานะจ๊ะ สีสันเป็นแซ่บกับปลานิลนี่พี่น้อง นี่จ้ะอันนี้ก็สิเป็น น้ำจิ้มพันนะครับเป็นน้ำจิ้ม
แม่ อะไร
จ้ำปลาพี่น้องก็จะมีจ้ำปลานะคะ
เปียก
มากินน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มากินพัดขับปุ้นน้ำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพันขับปุ้นยั่วๆคำใหญ่ๆแบ่งมาแบ่งมา น้ำจิ้มมันคืออยู่ไก่ใช่ไหม
นั่นแหละ
จิ้มกับถ้วยเดียวเหนือบ่
เจ้าสวยมากัน
มาถ้วยมาเนี่ย
ยังมาลูกยังมา ยังมา
ผักของโปรดน่ารักครับน้ำหนักผัก
กลางเลยลูกกลางเลย เอาอีกยังเขา
เนื้อปลามันแซ่บสัว
เลิศ
แต่ว่าแซ่บของปลานิ่มมันจะคา
นั่งดีๆสิ นั่งนั่งไปเลย
จะสวยน้อย
เอาถั่วหน่อยแหละ มามามาพี่น้องมามาลงมือละค่ะ
ใส่ ใส่พักเอาพี่
เอามา
ปลาเนื้อปลาหวานนี่พี่น้อง คุยตาคุย ปลาใหญ่จานลูกคุยเลย
แม่ที่เผาก็ใส่สู
นี่
เออ
คมกว่าผักสลัด
คมบอก
ได้ยัง
ขาพญาด้วยกัน ดีค่ะ
ผักเยอะๆผักเยอะๆมันจะได้แซ่บ
วุ้นกระจาย พี่ลูกพี่ปลาพี่พี่พี่ พี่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 
ทอดมาละ ปลายั่วๆนะครับพี่น้อง ข้าวปุ้นก็เป็นข้าวปุ้นแห้งนะพี่น้องเอ้ย นี่ คำใหญ่ๆนะคะ
มันก็ขาวที่เดี๋ยวมาขาวที่กินนะ
แซ่บไปแล้ว มามามา รส
เอาหมูขาวอะไรมา
น้ำจิ้มรสแห้งพี่น้องเผ็ดพร้อม
แก้วเอาหมูขาวค่ะ
เผ็ดจัดอร่อยจัดนะคะ
แกซื้อมาเอง
น้ำจิ้มสุดยอด สมใจอยากพี่น้องแซ่บแห้ง
โอ้
ก้างลายอยู่เด้อปลาเด้อล้างก้างเด้อติดเลย แซ่บพี่น้องแซ่บครับ น้ำจิ้มคือเลิศจ้ามื้อนี้
กินจ้ำกินหมดแล้วนะคะยังไม่ถูก กินซีนมันนี่
หอมมาก
เบิ่งซีเบิ่ง
จิ้มรสจัดขนาด เผ็ดไปเลย ที่ปันคนเขาบอกเผ็ดได้ ค่ะ
ลูกกิน เขาเอามือเมื่อย มันจะเช็ดกับปูน
มาคงสบายคือสิบ่อิ่มเบิ่ง
จาน
เนื้อหมักเอง
ก้างเหรอครับ
เขาบอกว่ากินน้ำมันเราอยู่ได้
มาพี่น้องมา
เดี๋ยวเรากินก็ตามนะ
ผักยั่ว เลอะจะเด้อข้าวปุ้นแห้งนะ สิแพงข้าวปุ้นเปียกกันอยู่เนาะ ซาบาทได้น้อยเดียว คำใหญ่ๆยั่วๆนะคะ
อืม
บางนะลูก
เอาเข้ามาเอาเข้ามา มา
เดี๋ยว
น้ำจิ้มมันเนี่ย มือกาเออ ไปเรื่อยหน่อย
กินทางตรงได้ ทางตรงได้
แซ่บนัว
แซ่บบ่พี่น้อง
อืม เฮ็ดคือแต่ลูกคืออันนั้นเด้
ตั้งหลาย
คือยังก็
เน้นผักนะคะเพราะชอบกินผักค่ะ
ใส่
อืม ขา
ของพ่อกดเอาเบิ่งกดบอลแบบ
ให้มันกลมเลย
ไปนอกสนามเนาะ เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ คน
โอ้ยเผ็ด เผ็ดตั้งเสีย
เลิศ ถูก หัวเองด้วย
กินกินกิน กินกิน
พันข้าวปุ้นการไม่ได้ลงทุนหลายดอกพี่น้องกับปลากับปลาเขาเอง ไม่ได้ซื้ออย่างหลายข้าวปุ้นมาซื้อข้าวปุ้นแห้ง40 บาท นะคะ
คนที่
โอ้ยแซ่บเนี่ย น้ำจิ้มคือรสมากนะคะน้ำจิ้มรสมากค่ะ
หน้าคือขาวแท้
แซ่บบ่แฮป ปากบ่ตีงแท้
ว่าได้แล้ว
เออเราหมักเลยเรา
เดี๋ยว
กินขนมหวานกัน
มัน
กระตุกนะครับ
เด้ คุยเขาไปซอยปาก
น้องเพชรแซ่บแซ่บก็ทั้งสวง ตั้งใจกินมากค่ะเพราะอร่อยนะคะ
ป้าบางบ่ล่ะ บ่ลูก บาง
อะไร
อืม
เสียงอะไรวะ
เริ่มปีละ ดูดืดแนวอะไร
ใครตั้งโคนะ
กินไม่ได้
ปี
พี่น้องเอ๋ย
แม่กินค่ะ
สิได้ฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ๊ะพี่น้องจ้าสิกินคำใหญ่ๆนะจ๊ะ อย่าลืมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าพี่น้องส่วนนี้เป็นส่วนคนมันกับอะไรเป็นใส่ดอกจ้าพี่น้อง สบายดีจ้า
สบายดีจ้า บ๊ายบาย